กากากา แจ็คกี้ แจ็คกี้แจ็คกี้ แจ็คกี้แจ็คกี้ come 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 มา มาเร็ว อืม ฮัลโหลฮัลโหล มานี่เร็ว มานี่เร็ว มา มาสวัสดีครับออสการ์ วันนี้ทำกับข้าวให้หมาหมาก่อน กากากา กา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  กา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  มา มามัม นี่มาแจ็คกี้มา เออเงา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 มานี่สิ ยำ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 อร่อยไหม อร่อยไหม ไปไปเที่ยวปะ ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ รักใครครับ สวัสดีครับก่อนครับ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  ไอ้บื้อ ไอ้บื้อ ไป มาบินมาแล้วไปเที่ยวเลย ไปไหมไปไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับครับครับ ไปเร็วมามีไปแล้วนะ ไปไหม ไปก็มาเร็วๆมา ไปโอ้ยมามีเดินชนแล้วเนี่ย ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันดีกว่ามาขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นมา ขึ้นมา อู้ไปแล้วไปแล้ว มาตูม ออสการ์ มานี่เรา บินไปไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  กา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  กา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  อะไรมาตูม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ออสการ์ สวัสดีครับ Good morning Good morning Good morning ไอ้อ้วน ดูไอ้บัตเตอร์มันจ้องจะกินเนี่ย ดูมันดูมันเกาะหัว ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว อย่าบินไปไกลนะรู้ไหม อะ อย่าบินไปไกลรู้ไหม เดี๋ยวก็ขึ้นไปบนยอดลงมาไม่ได้อีก อันนี้ก็ตามจังเลยนะตามจังเลยนะออสการ์ กากากา กากา โอ้ยต้นไม้พังหมดแล้ว ยังไม่ได้ทำโรงเรือนใหม่เลย เละตุ้มเปะ เอียง เอียง เอียงเอ้ย เอียง หามามีเร็ว กากากา ไปไหนละ กากากา อย่าบินไปไกลนะ ปล่อยปล่อยปล่อยเลี้ยงแบบปล่อย ออสการ์ออสการ์มาหามามีเร็ว มา มา บ้านรกเละเทะไปหมด ฝนตกทุกวันหญ้าขึ้น ฮัลโหลฮัลโหล ป่า ป่าอเมซอนสวัสดีครับ ไปไหนกันหมดจ้า ท้องอีกไหมท้องอีกไหม ท้องอีกไหม สวัสดีครับ เป็นป่าและป่าอเมซอนและ ทำบ้านไม่เสร็จสักที มาลงมาเร็ว กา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  กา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  ดูแพะ แพะก็มาเล่นกันน่ารักดี โอ้ย สัตว์ทุกตัวเจนจะเลี้ยงให้อยู่ร่วมกันนะคะร่วมกันได้หมดเลย อะดิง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  ออสการ์มาหามามีเร็ว คนเก่งไปเที่ยวปะขับรถเที่ยวปะ ขับรถเที่ยวปะ กิ้ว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  มีอีกหลายตัวในบ้านนะคะเดี๋ยวพาไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดู ไอเนี้ยหน้าตามันเอาเรื่องอะเนี่ย มันไม่ค่อยจะถูกกับแจนเท่าไหร่ ไม่รู้มันเป็นอะไร อะไร What's up girl ฮะ อารมณ์แปรปรวนมากเลยฮีทมาเนี่ยฮะ ไปเที่ยวปะไปไหม วอเตอร์ มาตุม